สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์โคโลสีบทที่ 4 ข้อ 7 ถึง 14 นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าผู้ร่วมงานของท่านอาจารย์เปาโล หลังจากที่อาจารย์เปาโลได้แนะนำเกี่ยวกับชีวิตข่าวประเสริฐว่าดำเนินชีวิตอย่างไรให้สมกับข่าวประเสริฐ และจะแบ่งปันข่าวประเสริฐอย่างไร หัวข้อต่อมาที่ท่านอาจารย์เปาโลอยากจะชี้แจงให้กับคนเหล่านั้น ก็คืออาจารย์เปาโลมีทีมงานที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีเป็น10รายชื่อที่มีอยู่นะครับที่แอบแฝงอยู่ตรงนี้นะครับเป็น10รายชื่อเลย แต่เราจะดู รวมๆกันไป ผมจะอ่านบางข้อให้ฟังนะครับทิคิคัสผู้เป็นน้องที่รักและเป็นผู้เอาใจใส่ปฏิบัติ และเป็นผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในผู้เป็นเจ้า จะบอกให้ท่านทราบถึงเหตุการณ์ทั้งปวงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้ผู้นี้ไปหาท่านก็เพราะเหตุนี้เองคือท่านทราบถึงความเป็นอยู่ของเรา และเพื่อจะหนุนน้ำใจเขาจะได้หนุนน้ำใจกำลังท่าน ในข้อที่ 12 บอกว่าเอปราฟัสคนหนึ่งในพวกท่าน และเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ฝากความคิดถึงมายังท่านด้วย เขาสู้อธิษฐานเพื่อท่านอยู่เสมอ หวังจะให้ท่านเจริญเป็นผู้ใหญ่และบริบูรณ์ในการซึ่งชอบพระทัยพระเจ้าทุกสิ่ง พระคัมภีร์ในตอนนี้ จาก ตั้งแต่ข้อ7ถึง14เนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงผู้ร่วมงานของท่านแต่ละคนว่า คนเหล่านี้เป็นอย่างไร อันที่หนึ่งก็คือมุ่งสู่เป้าหมายเป็นหลัก เรามาสังเกตในข้อที่ 7 บอกว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อ 11 บอกว่าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า ใน โคโลสีบทที่ 4 ข้อ 12 ในตอนนี้ก็บอกว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อพระเจ้านั่นเอง นั่นคืออาจารย์เปาโลต้องเลือกคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน คนเหล่านี้ที่มาทำงานกับอาจารย์เปาโลมีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าเราทำงานด้วยกัน แต่ไม่มีเป้าหมายเดียวกันอะไรจะเกิดขึ้นครับ แน่นอนครับว่าแค่พายเรือนะครับ มือสองข้างเนี่ยนะครับไม่ได้ไปด้วยกัน ก็ลำบากแล้วครับ อันที่สองครับก็คือมีความรักเป็นพื้นฐาน สังเกตในข้อที่ 7 ข้อ 10 ข้อ 12 ทิคิคัสเป็นผู้เป็นที่รัก เขาหนุนน้ำใจท่าน ข้อที่ 10 อาริสทาคัส ก็ฝากความคิดถึงมายังท่าน ข้อ 12 เอปราฟัสเขาสู้อธิษฐานเพื่อท่านอยู่เสมอ หวังจะให้ท่านเจริญ เป็นผู้ใหญ่ สังเกตในพระคัมภีร์ทั้ง 3 ข้อและข้ออื่นๆ เราจะรู้ว่า คนเหล่านี้ซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของท่านอาจารย์เปาโลเขามีความรักเป็นพื้นฐาน ความรักแบบไหนครับ เป็นความรักของพระเจ้า เป็นความรักที่ห่วงใย เป็นความรักที่ปรารถนาอยากจะเห็นคนอื่นเข้มแข็งและเติบโตในพระเจ้า นะครับ อาจารย์เปาโลหาผู้ร่วมงานแบบนี้ วันนี้เหมือนกันครับเราอย่าหาแต่คนเก่งเพราะถ้าคนที่เก่งแต่ไม่มีเป้าหมายคนที่เก่งแต่ไม่มีความรักเป็นพื้นฐานถามจริงๆเถอะครับว่างานจะไปรอดยังไงอันที่3ครับก็คืออาจารย์เปาโลหาคนหลากหลายครับมากมายด้วยของประทาน ข้อที่9ข้อที่11บอกว่า โอเนซิมัสเล่าให้ท่านทราบถึงเหตุการณ์ โอเนซิมัสเหมือนแบบฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับเป็นฝ่ายที่อาจารย์เปาโลจะต้องให้ไป ติดต่อสื่อสารเป็นทีมพันธกิจของท่านข้อ11คนเหล่านี้นะฮะซึ่งหมายถึงทิคิคัสโอเนซิมัสอาริสทาคัสมาลาโกยุทัสส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านี้ปลอบใจข้าพเจ้าเป็นทีมที่สนับสนุนแน่นอนครับว่าเราบางคนมีของประทานในการที่จะให้กำลังใจคนอื่นนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเปาโลมีทีมใหญ่นะครับที่จะคอยให้กำลังใจท่านเพราะท่านต้องสู้เยอะ ข้อ12ครับเอปาฟรัสเป็นนักอธิษฐาน ในข้อ14ลูกาคอยจดบันทึก จะสังเกตว่าอาจารย์เปาโลเลือกคนเนี่ยนะครับ1ต้องมีเป้าหมายหลักด้วยกัน2มีความรักเป็นพื้นฐาน3มากมายด้วยของประทานทำหน้าที่แตกต่างกันก็สามารถจะทำงานของพระเจ้าอย่างเกิดผลและ สังเกตในข้อที่13นะครับบอกว่ามีคนหนึ่งทิ้งอาจารย์เปาโลไปก็คือเดมัส ขอพระเจ้านำพาเราครับที่เราจะเป็นผู้ร่วมงานและเลือกผู้ร่วมงานที่มีเป้าหมายมีความรักและมีของประทานหลากหลายที่จะมาช่วยเหลือกันขอพระเจ้าอวยพรครับ